สวัสดีจ้า เดี๋ยววันนี้เราจะมา นึ่งหัวมัน มันเทศเนาะ นี่นะคะ ซื้อมา เมื่อก่อนเรานึ่งขายเนาะ วันนี้เราจะนึ่งกินนะคะเพื่อนๆ นี่ มันก็จะล้าง ล้าง แล้วเราก็จะนำไปนึ่งเนาะ นี่นะคะ เปิดน้ำก่อน ล้างให้ถูถูให้ดินออกให้หมดเนาะนี่ แล้วเราก็จะแต่ง นะเราก็จะตัดแต่ง ตัดตรงนี้ออก กับตรงนี้ดำๆออก นะคะ แล้วเราก็ ล้างให้สะอาดตัดแต่งให้หมดเลยเนาะ นี่ ตัดให้ดูสวยงามเนาะถ้าเราเอาไปขายเราก็ อย่างนี้นะคะเพื่อนๆตัดตรงนี้ออก ตรงนี้ออกด้วย แล้วเราก็ล้าง ล้าง ล้างให้สะอาดแล้วก็เอาไปนึ่ง ถ้าหัวยาวๆอย่างนี้เนาะเราก็จะแบ่งครึ่งเนาะ นี่นะคะ แบ่งครึ่งอย่างนี้ เวลาเราเอาไปใส่ถุงเราจะขายถุง10 บาทเนาะ เราก็ทำสัก4 หัวนะคะเพื่อนๆแบบนี้ เนี่ยนะคะเดี๋ยวเราก็จะนำ มันที่เราล้างเนาะ มานึ่งเนาะถ้ามันเยอะเราก็จะเอาหัวใหญ่ ใส่ไว้ข้างล่างเนาะใส่ไว้ข้างใต้นะคะ เอาหัวเล็กๆไว้ข้างบนเนาะอันนี้มันไม่ค่อยเยอะเราก็เนี่ยไว้ใต้ๆเนาะเวลาโดนความร้อนเขาจะได้สุก ไปไวนะคะเอาหัวเล็กไว้ข้างบน สัก10 นาทีหรือว่าจนกว่าถ้า มันเขาสุกเนี่ยเขาก็จะแตกนะคะเพื่อนๆเขาก็จะร้าวจะแตกช่วงนี้ เดี๋ยวเรานำไปนึ่งกันเลยเนาะ นี่นะคะเราตั้งน้ำร้อนแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะนำมันมานึ่ง นี่เนาะ นี่นะคะนึ่งสัก10 นาทีหรือจนกว่า เวลาสุกเดี๋ยวเรามาเปิดดูเนาะมันก็จะแตกนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะอีก10 นาที นี่นะคะ มันก็สุกแล้วเนาะนึ่งได้สักพักแล้วแหละ นี่นะคะก็สุกแล้วเนาะอุ้ยร้อนอันนี้ยังไม่ได้ปิดไฟ เดี๋ยวปิดแก๊สถ้า ดูยังไงว่าสุกนะคะเราก็จะบีบดู หยิบออกมาแบบนี้เนาะแล้วเขาก็บี้ดูอย่างนี้นะคะ มันจะนิ่มนะคะ นี่จะนิ่มนิดนึง แสดงว่าสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เย็น เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเนาะ นี่นะคะ ไอ้นี่ก็จะเย็นแล้วเนาะ นี่เราถ้าเราเอาไปขายนะคะ เราก็จะใส่ถุง 10 บาทเนาะ ถุง4คูณ 4คูณ6นะคะเพื่อนๆ เราก็จะใส่ แบบนี้ ใส่ไม่เยอะนะคะ 4หัว ประมาณนี้นะคะ 10 บาท นี่ อันนี้มันยังร้อนอยู่นะ มันจะเป็นไอ นี่ 4หัวแบบนี้เนาะ นี่ 10 บาทนะคะ เมื่อก่อนเราก็นึ่งขายนะคะ มันเนี่ยขายดีค่ะ ถ้าอยู่ในเมืองน่ะขายดีนี่ นี่ 10 บาท อันนี้เราซื้อมา 20 บาทก็ได้กำไรนะคะ ได้กำไรเยอะแยะเลย เนี่ยค่ะ แต่ว่าวันนี้เรามาทำให้ดูเนาะว่า ถ้าเผื่อใครอยากขายมันนึ่ง หรือว่านึ่งมันขายนะคะนี่ สักประมาณนี้แหละ 10 บาท นี่นะคะ 10 บาทก็ประมาณนี้แหละ นี่ค่ะ เป็นแนวทางนะคะเพื่อนๆ ถ้าเผื่ออยู่ในเมืองก็จะขายดีนะคะ เพราะว่า 10 บาทเขาก็กิน บางคนเขาก็กินแทนข้าวตอนเช้าเนาะ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องครัวแม่วิไลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ข้างใน อร่อยค่ะ นึ่งเอาอย่างเงี้ย มันจะไม่เละเนาะนี่ ประมาณนี้ค่ะ อร่อยค่ะ ขอบคุณนะคะ